สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงค่ะ อายุ 36นะคะ ปัจจุบันประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวที่เชียงรายค่ะ มีลูก 3 คนค่ะ มีปัญหาไขมันสะสมหน้าท้อง ที่หนึ่งมีที่เดียวค่ะ ก็เลยขับรถมาที่เชียงใหม่ค่ะ
คราวนี้เวลาเราทำเคสแบบนี้ซึ่งมี elasticity ของหนังและ skin ดีเนี่ย ถ้าผมทำผมก็จะทำตื้น เวลาทำตื้นแล้ว superficial subdermal liposculpture การแถบแบบทำแบบนี้หนังจะเกิด elasticity และ contract กลับเนี่ยถ้าเกิดเราดีไซน์ดูดให้มันมี curve รูปร่างคนไข้ก็จะออกมาเป็น curve สวยงามเนาะซึ่งในผู้หญิงก็จะ curve แบบหนึ่ง S S S ผู้ชายก็จะ V shape มันต่างกันงั้นพวกนี้มันเป็นผมในความเห็นผมนะ no matter what เรื่องของ energy เรื่องของเครื่องมือ แต่ความสำคัญคือ hand ability ซึ่งมันต้องใช้ artistic mind ในการเข้าใจมัน แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องของ medicine เรื่องของ basic surgery ว่าเราทำเราต้องเจออะไร เคสนี้เป็นเคสอายุกลางๆเนาะ skin quality ค่อนข้างดีตอนก่อนทำนะครับ test แล้ว คนไข้ต้องการหน้าท้องที่เรียบแล้วก็มี shape คือมีเอวงั้นเวลาผม analyze คนไข้ผมจะมองเป็น cosmetic unit นะส่วนใหญ่เวลามองเราจะแบ่งเป็นท้องบน ท้องล่าง upper lower abdomen และ flank เวลาผม suggest ให้ทำผมจะทำ three dimensional liposculpture คือผมมองเป็น 3D งั้นคนไข้ต้องสวยจากการมองตรงตรงตรงนะฮะมอง anteroposterior คนไข้ควรจะมี shape เวลาเรามองด้านข้างท้องควรจะแบนราบงั้นเคสนี้ผม suggest ทำ upper lower แล้วก็ flank ซึ่งมันเป็น whole abdomen นะครับ คนไข้พร้อมเนาะ เดี๋ยวผมบอกไป step by step เดี๋ยวฟังเพลงทำไปเรื่อยๆรู้เจ็บไหมครับรู้สึกหน่อยๆเนาะ ผิวหนังมันดันๆเนาะผิวหนังเราเนี่ยมันจะมีตัวรับความรู้สึกเรียกว่า pain receptor ใช่ไหมครับ เวลาเราทำอะไรบนผิวเนี่ยรู้สึก แต่ในไขมันเนี่ยมันไม่มี pain receptor มันมีแต่ touch คือสัมผัส อันนี้เป็น step แบบเราก็เอา micro cannula เนี่ยเข้าไปเก็บ fat ตอนนี้ fat มันก็จะเป็น fat แบบที่ ถูกละลายแล้ว เดี๋ยวไปดูเนาะ เป็นไงบ้างครับ สบายสบายไหมครับ สบายเนาะ เวลาดูดเนี่ยมันก็จะมีพวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันติดอยู่ซึ่งเราดูดไม่หมดซึ่งนั้นจะเป็นหน้าที่ของเลือดขาวเก็บมันกินไอ้เยื่อพวกนี้เวลาเราทำไปพออาทิตย์ที่3ที่4มันจะเกาะกันเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนๆเป็น lumpiness ซึ่งเราต้องมานวดพอนวดพวกนี้ก็จะแก้แต่ไม่นวดก็จะหายอยู่ดีแต่มันช้ามันก็จะกลับมาทำไมท้องเรียบมีก้อนๆ ปกตินะครับมันคือก้อนของพวกนี้เรียกว่าเป็น connective tissue เนี่ย feeling ของการทำเนี้ยดูเหมือนผมใช้แรงแต่จริงไม่ใช่นะครับผมเป็นการเคลื่อนมือไปข้างหน้าแล้วกลับหลังไปข้างหน้าแล้วกลับหลังเพื่อให้รูข้างๆของท่อที่มันทื่อเนี่ย ค่อยๆดูดไขมันเบาๆสังเกตว่าคนไข้ไม่รู้สึกผมกระแทกเนาะมันเป็นการไม่กระแทกแต่ผมค่อยๆดันผ่านเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เมื่อกี้มันติดเห็นไหมครับมันเลย บางทีก็ติดท่อออกมาเงี้ยพอเราลูดเบาๆมือขวาผมเนี่ยอันนี้เรียกว่า smart hand นะมือเนี้ยผมก็จะรู้ว่าท่อผมเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง ไปเก็บตรงไหนแล้วนะครับส่วนมือซ้ายของผมเป็น labor hand ผมถนัดมือซ้าย ผมก็จะค่อยขยับมันงั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นแรงกระแทกคนไข้จะรู้สึกนั้นจริงมันจะไม่เจ็บนะครับ โอเคเนาะ ดูดไขมันบางทีคนไข้ชอบงงว่าดูดไขมันลดความอ้วนจริงหรือเปล่า จริงๆเนี่ยในทางทฤษฎีการดูดไขมันเป็นการทำ body contouring คือการทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับมีเอว มีทรวดทรงแต่การดูดไขมันไม่ได้ทำให้ลดน้ำหนักนะครับจริงอยู่ไขมันออกไป3ลิตรน้ำหนักหายไป3กิโลและหลังจากนั้นจะลงกว่านี้ แต่การดูดไขมันเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไข้เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง เฮ้ยเห็นหุ่นดีขึ้นอยากคุมอาหารอยากออกกำลังกายอยากเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นั่นเป็นสิ่งที่ควรทำหลังจากนั้น ดูดไขมันถ้ามันพลาดนะมันไม่จบ มันไม่จบอีก เป็นไงบ้างครับหญิงเสร็จแล้วโอเคป่ะ
ใช่สบาย
สบายเนาะ ได้ยินไหมครับหญิงดูเป็นหนังนี่เลยเนาะ นี่คือ low low upper lower upper เจอกล้ามเนื้อท้องไหมเป๊ะเลยไหม เดี๋ยวมันหดมันจะเป็นงี้ จะรัดลงมาอย่างนี้เนี่ย
จะหดไหม
หดแน่นอน นะเทคนิคที่ผมทำที่มันหลุด เดี๋ยวให้เขารีดน้ำออกนี้นะครับปี๊ด เนี่ยทำเสร็จแล้วถามว่าขับรถไปที่เดินห้างต่อไหวไหม สบายไม่รู้สึกอะไรเลยถูกไหม
ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกมันจะไม่รู้สึกอะไรครับจนเกิน36ชั่วโมงอาจจะมีระบมบ้างผมดูดเกลี้ยงก็เดี๋ยวผมมียาให้กินก็ไม่มีปัญหาอะไรและตัวที่ทำให้เราไม่เจ็บคือตัวรัดที่บอกอะไอ้ตัวรัดไอ้ตัวรัดนั่นจะช่วยให้เราไม่ค่อยเจ็บ นะครับนี่เรียบร้อย ถ้ามองจากด้านบนก็จะเห็นเอวคอดนี้ชัดเจนนะ เอวคอดนี้ เนาะ
รู้สึกสบายสบาย ไม่เจ็บเลยค่ะ เจ็บที่สุดก็คือตอนดำน้ำเจ็บนิดๆนะคะ สบายสบายหมอก็ใจดีค่ะ เบาๆเลย สัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ